แอล อาร์ ที แก่งกระจาน ประสบการณ์ที่ล้ำค่า เก้านาฬิกาสี่สิบเก้านาทีแล้วนะครับ กับการแข่งขันจักรยานทางเรียบ ระยะทาง เก้าสิบ กิโลเมตร เขาล้วนๆ มีบางช่วงที่ทำให้ พวกเราได้ พักหายใจให้คอบ้างนะครับ เราปั่นกันเราเป็นเราตายเลยนะ <laughs> แต่เราสายฟุ้งฟิ้งนะครับ แข่งขันถ่ายรูป เรามาแข่งขันถ่ายรูปถ่ายคลิป <laughs> นี่คือความหวังของหมู่บ้านนะครับเขาเขียวมิซูชลบุรีนะครับบ้านเขาอยู่ในป่าในเขาเมื่อกี้ออกจากป่ามาแล้วนะครับไปยิงกระต่ายมาตอนนี้เรี่ยวแรงเรียกว่า
หายไปสองโลเมื่อกี้นี้
กระฉับกระเฉง กระชุ่มกระชวยหายไปสองโลเลยอะ แน่นอนอะไรหาย นั่นน่ะหายไปสองโลเลยอะโอ้โหแน่นอนว่าแม่ผมน่าจะเอาบ้างนะ <laughs> เอาครับไปสตองวินนำเลี้ยวไปแล้วนะครับน่าจะเข้าเส้นชัยแล้วล่ะแต่เราก็ ไปเรื่อยๆตามแรงตามแรง แก่งกระจานประสบการณ์ที่ล้ำค่าเขาล้วนๆนับความชันไต่เขา เขาบอกว่า รวมๆแล้วประมาณ หนึ่งพันสองร้อย เมตรโอ้โหสองเท่าของมอหินขาวเลยนะครับ มอหินขาวนี่ หกร้อยห้าสิบ เมตร นะครับถึงพื้นที่ ตรงหินตั้งมอหินขาวนะครับ แต่ถ้าขึ้นไปถึง เนิน หัวนาคผาหัวนาคก็จะขยับขึ้นไปอีกหน่อยประมาณเจ็ดร้อย ตอนนี้ เรื่อยๆเรื่อยๆแก่งกระจานประสบการณ์ที่ล้ำค่า เขาเขียวมิซูชลบุรีส่งสาม ของหวังของหมู่บ้านไปแล้วนะครับเดินทาง ปั่นนำไปแล้ว นะสตองวิน นักปั่นตระกูลปราบ สุดยอดอ่ะ น้องๆสองคน เขาเขียวมิซูชลบุรี ก็กำลัง ปั่นตามไปอ่ะเอาแค่ไหวแค่ไหววันนี้ทำดีที่สุดละ สุดยอดแล้วอาจารย์บัตรสุดยอด